ตอนนี้คณะทัวร์อีเมานะคะ ก็ไม่ได้ถึงพิพิธภัณฑ์นี่เลยกับพุทธธรรมแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุมาสาวๆมากันเพียบเลย มีใครกันบ้างไปดูกันดีกว่า นี่สาวนัทสวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ ดึกดำดอยค่ะ ดึกวงเพิ่ม แล้วก็มีบีบีด้วยสาวหมวยสาวหมวย นี่แล้วมีแก้ว
มีบีบีนะคะ
อ่ะไม่ใช่แก้ว
แก้ว กวางกวางไปเรียกก่อนนะคะกวาง
กวาง กวาง
มีกวางอ่ะกำลังจะมาเป็นสมาชิกคนใหม่นะคะ
นี่เหมียวค่ะ
ไหนๆคนนั้นใครมีกวางแล้วมีแมวด้วย มีเหมียวเดินไปแล้วนะคะ แล้วก็จะมี แล้วก็ มีใครอีกบ้างคะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งสาวค่ะ เดี๋ยวเรา close up ให้ดู
นี่เลยค่ะ
มี
นี่จูนี่เองวันนี้
เป็นไงบ้าง
ก็ อันนี้นะคะที่นี่จะเป็นที่ที่3สำหรับวันนี้เราจะตระเวนทั้งหมด9แห่งด้วยกันนะคะก็จะมีสาวๆที่นี่รวมทุกอย่างเลยนะคะฮินดูจีนแขกไทยมีทุกที่ บีบีก็เสี่ยงเซียมซีกันในห้องนี้ไปเลย
ไหนแอบดูบีบี
ดูบีบีกันได้ เรายังมีอีกคณะของเราอยู่ฟากนู้น
คณะเชิญยิ้ม
นะคะ ตามมาดูค่ะ นี่ค่ะ ขอแนะนำ อันนี้เรามีแมวด้วยนะคะ
มีแมว
อันนี้พี่ยุ้ย
มีพี่ยุ้ย
ค่ะพี่ยุ้ย คนนี้คุ้นกันบ่อยแล้วอ่ะนี่ เรามีวีเจนะคะ
อันนี้เป็นวีเจนะคะ
วีเจมะขามหวานค่ะ
ค่ะ
จากแปลกแต่จริง
ข้างในหน้าห้ามถ่าย
ช่วงอยู่ไปก็โลกโลก
เรื่องจริงผ่านจอ
มีหนุ่มคนเดียวในกวนนี้ด้วยนะคะ
ไปเร็ว
อันนี้ใคร
ต้องไปที่อื่นอีกหลายที่อยู่แล้วอ่ะ
คือด้วยอ๋อ
ไม่จริงๆแอปหนุ่มอยู่
อ๋อ อ่ะต่อไปจะเป็นห้องที่ถ่ายรูปไม่ได้แล้ว
แต่จริงๆแล้วเป็นเพื่อนสาว ห้องด้านในค่ะต้องขออนุญาตจะกลับบ้าน
ไปแล้วนะ